อย่าเอาข้ามาถ้านายไม่ใช่ของฉัน นายก็อย่ายุ่งกันเถอะ จงพักไป จงพักไป ถ้าไม่อยากเจอ ก็รีบไปหาผู้ติดตามซะ หรือไม่งั้น ไปหาคนจริงๆมาให้ฉัน และ ฉันต้องการความช่วยเหลือ มันไม่ปล่อยอะไรหรอก มันก็แค่เรื่องไร้สาระนะ เรื่องพวกเรามีกลุ่มก็แค่ห้าคนเอง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคนอื่นกันบ้างนะพวกเรา ไป เย่
เฮ้ย กลับมานี่ ฉันมีอะไรจะบอก นายก็ใช่ นายไม่รู้จักฉัน แต่นายไม่รู้จักฉันเหมือนกัน แต่ว่ามันยังถึงเวลา
โอ้ไงทุกคนดีใจรู้จักที่ฉันจะพบกับพวกเธอ นี่เดินเข้าไปก่อนเลยนะ ฉันมีอะไรจะบอกที่หลังประตูหลังนี้ เพียงแค่เธอแค่เดินเข้าไป แต่ว่าเธอต้องเข้าไปก่อนนะ โอเคนะตกลงไหม
ลิซ่า รอผมก่อนนะ เดี๋ยวผมตามหาคุณ คุณต้องอยู่ที่บ้าน อย่ามาที่นี่ มันอันตราย รอให้ผมกลับไปก่อน หรือไม่ผมก็ตายที่นี่ นะ ลิซ่า